ช่วงนี้ไปกันที่สระว่ายน้ำการกีฬาแห่งประเทศไทยกันบ้างนะคะ ก็วันนี้ทั้งเงือกสาวแล้วก็ฉลามหนุ่มนะคะ ในการแข่งขันว่ายน้ำซีเกมก็ทำผลงานดีนะคะ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกันหลายรายการเลยค่ะ ไปกันที่การแข่งขันว่ายน้ำนะคะ ที่สระว่ายน้ำการกีฬาแห่งประเทศไทย วันนี้เข้าสู่วันที่สี่ของการแข่งขัน ช่วงเช้าเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกค่ะ ในประเภทผีเสื้อ หนึ่งร้อย เมตรหญิงนะคะ ในรอบคัดเลือกฮีทที่สอง นภัสวรรณจิตกล้าเงือกสาวทีมชาติไทยในช่องว่ายที่ห้า ว่ายแตะขอบสระเป็นอันดับที่สองของฮีทนะคะ ทำเวลาไปได้ หนึ่ง นาที หนึ่งจุดเจ็ดหก วินาทีนะคะ ก็ผ่านเข้ารอบชิงเหรียญทอง เช่นเดียวกันกับสองพี่น้องตระกูลกัวนะคะ กัวจิงเหวินกับกัวติงเหวินจากสิงคโปร์ที่เข้าเป็นอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สามตามลำดับค่ะทั้งสามคนนี่จะได้ดวลกันอีกครั้งในรอบชิงเหรียญทอง ซึ่งจะแข่งขันกันเย็นวันนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ผีเสื้อ หนึ่งร้อย เมตรชายรอบคัดเลือกฮีทที่หนึ่งนะคะ สุรสิทธิ์ทองแดงนักว่ายน้ำไทย ลงแข่งในรอบคัดเลือกโดยมีสองนักว่ายน้ำจากสิงคโปร์เป็นตัวเต็งนะคะ ก็ปรากฏว่าสุรสิทธิ์ว่ายแตะขอบสระเป็นอันดับที่สามของฮีททำเวลาไปได้ ห้าสิบสี่จุดสองเจ็ด วินาที อันดับที่หนึ่งเป็นควาเจิ้งเหวินของสิงคโปร์นะคะ ทำเวลา ห้าสิบสี่จุดศูนย์หก วินาที และอันดับที่สองเป็นโจนาธาน อูจินตันจากสิงคโปร์ ทำเวลา ห้าสิบสี่จุดหนึ่งแปด วินาที ก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงเหรียญทองในช่วงเย็นวันนี้ด้วยกันทั้งหมดค่ะ ขณะที่ กันเชียงนะคะ หนึ่งร้อย เมตรหญิงค่ะ ในรอบคัดเลือกฮีทที่สองนะคะ มีอามิล่าเงือกสาวลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์ที่เพิ่งจะคว้าเหรียญทองในประเภทกันเชียง สองร้อย เมตรซีเกมเมื่อช่วงค่ำวานนี้ ผลงานยังคงยอดเยี่ยมค่ะ แม้ว่าจะเข้าเป็นอันดับที่ห้าของฮีทด้วยเวลา หนึ่ง นาที ศูนย์สี่จุดสองหก วินาที แต่ว่าสถิติของเธอดีพอที่จะเป็นหนึ่งในแปดของนักว่ายน้ำที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงค่ะ ขณะที่เงือกสาวกันเชียงอีกคนหนึ่งนะคะ กนิษฐาตั้งนภากรทำเวลารอบคัดเลือกเป็นอันดับที่สิบอยู่ในรายชื่อสำรองนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่กบ หนึ่งร้อย เมตรหญิงรอบคัดเลือกนะคะ ใบเตยธิติรัตน์อินชัยค่ะ เงือกสาววัย ยี่สิบ ปี ทำลายสถิติประเทศไทยในท่ากบ หนึ่งร้อย เมตรหญิงได้สำเร็จนะคะ ด้วยเวลา หนึ่ง นาที สิบจุดสามหก วินาทีนะคะ เวลาของเธอดีเป็นอันดับที่สองในรอบคัดเลือก ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในเย็นวันนี้ไปอีกคนค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสาวไทยนะคะ นี่ก็เป็นจอมเก่านะคะ หมอนอิงเพียงขวัญปวโพตโก ทำเวลาได้ หนึ่ง นาที สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด วินาที เวลารวมเป็นอันดับที่สี่ ก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเช่นเดียวกันค่ะ ขณะที่เดี่ยวผสม สี่ร้อย เมตรหญิงรอบคัดเลือกฮีทที่สองนะคะ เนยกมลชนกขวัญเมือง ทำเวลามาเป็นอันดับที่หนึ่งของรอบคัดเลือกเวลา สี่ นาที ห้าสิบห้าจุดสามเจ็ด วินาทีส่วนโมจิจินจุธาผลแจ่มจำรัดเพื่อนร่วมทีมนะคะ ซึ่งอยู่ในฮีทเดียวกัน ทำเวลามาเป็นอันดับที่สามของรอบคัดเลือกเวลา ห้า นาที ศูนย์ศูนย์จุดห้าศูนย์ วินาที ก็ทั้งคู่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเช่นเดียวกันค่ะ มาปิดท้ายกันที่เดี่ยวผสม สี่ร้อย เมตรหญิงค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญไฮไลท์ของว่ายน้ำในวันนี้เลยนะคะ เนื่องจากเงือกเนยกมลชนกเจ้าของเหรียญทอง สอง สมัยติดนะคะ ขณะที่โมจินะคะ จินจุธาก็เป็นเจ้าของเหรียญเงินซีเกม สาม สมัยหลังสุดค่ะ